อืม ไข่หมึก อืม วันนี้ได้ยำห้าไข่ค่ะ จากร้านโคตรแซ่บนะคะ อันนี้สั่งมาแบบประจำเลยนะคะ ร้านนี้ เอออันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มนะคะ เดี๋ยวเราราดออกไปเลยจ้า โอ้ยำห้าไข่นะคะ แซ่บๆ อืมค่ะ น้ำยำของเขาก็ รสชาติเด็ด นะคะ นี่ค่ะ จากร้านโคตรแซ่บนะคะ จากยโสธรนะคะ นี่ค่ะ ยำห้าไข่ เดี๋ยวกินไข่หมึกก่อนนะคะ อืม ไข่หมึก อืม ห้าไข่ก็จะมีไข่หมึกนะคะนี่ มีไข่หมึก ไข่ปู ไข่แดงเค็มนะคะ ไข่แมงดา ไข่ปลาริวกิว อืม น้ำยำเด็ดมาก อร่อย กลมกล่อม ข้าวโพด อืม ไข่ปู ไข่ปลาริวกิว อืม ครั้งแรกก็จะเป็น มะม่วงนะคะ ข้าวโพด สายบัว อืม ยำห้าไข่จากร้านโคตรแซ่บนะคะ เขาก็มีบริการส่งถึงหน้าบ้านนะคะ น้ำยำไม่ต้องปรุงอะไร เพิ่มเลยค่ะ มัน แซ่บกลมกล่อม อืม กินกับมะม่วง สายบัว กรอบๆ อืม มันจะเป็นไข่แดงเค็ม อืม ไข่แดงเค็มก็จะมีรสชาตินัวๆไม่เค็มนะคะ เข้ากันกับน้ำยำ อืม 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 ไข่ปลา อันนี้นั่งกินอยู่ในฝนตกนะคะ อืม ไข่ปลา อืม ไข่หมึก ไข่ใหญ่ๆเลย อืม แซ่บ ข้าวโพด ไข่หมึก ไข่ใหญ่ๆเลย อืม อืม หมึกกระลองดีดี อืม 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 สำหรับใครที่อยากกินยำห้าไข่แซ่บๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยว ทิ้งช่องทางการสั่งซื้อไว้ใต้คลิปนี้นะคะ ยำห้าไข่จากร้านโคตรแซ่บค่ะ